บ้าที่สุดจะให้รอไปถึงไหนเนี่ย เออติดต่อไม่ได้เลยครับ ที่บ้านก็ไม่อยู่ ที่สตูดิโอก็มีแต่เครื่องตอบรับนะครับ
อันนี้คือชนิดของประโยค
ลุงโชโนะคุง
มีคำคุณประโยคที่ครูให้คือประโยคเป็น
ครับเรื่องต้องส่งวันนี้
เป็นชนิดไหนบ้าง
โชโนะ
บอกให้หน่อย
ฉันเห็นคนใหม่นะครับ
ลีออนปักมือเด้อ
ท่านเธอน่ะอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ครูส้มได้ถ่ายรูปรับรางวัลวันนี้ไหมคะลงเลยรอเซฟอยู่
ไม่ได้ตั้งใจดื่มแบบนี้สักหน่อย
คืออะไรวะนักเรียน
วันที่รับรางวัลหน้าห้อง
ค่ะชโนะค่ะ
อืม
ขณะนี้ดิฉันไม่อยู่ กรุณาฝากข้อความหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณ
ฮัลโหล ประกาศจากสำนักงานดีไซน์ฮานาโอกะนะครับ
อันนี้อะไรนี่ลูก
อ๋อ
หลับอยู่เหรอ
อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนมาเม้นเรื่องเว็บก็ได้ ได้อ่านไหมในครูส้มอ่ะ
ครับสำนักงานดีไซน์ฮานาโอกะนะครับ
อ่าน
ฮะ ฮัลโหล
มันก็เลยไม่อยาก
เฮ้ย
ฮัลโหล
พักเพราะว่างานมันไม่
เฮ้ย
มีอะไรเหรอ
ได้
สงสัยจะพวกโรคจิตนะครับ
ทำให้พูดยังไงคะ
ดูอะไรอยู่เหรอโคนันคุง
พูด
ดูระเบียงแมนชั่นห้องนั้นอยู่นะสิครับ
พูดเดี๋ยวนี้ โอ้เอามือแม่เหรอลูก
ฝนตกแบบนี้อ่ะทำไมต้องเก็บห้องอยู่ที่นอนอ่ะ
เอาไหม ไป
อ๋อ
หนีเอาหนีไป
เอามือแม่
โชโนะคุงที่พูดถึงเมื่อกี้ไงล่ะครับสงสัยจะนอนอยู่ละมั้ง
ตุ้ย อุ้ย
ตัวนางจิ๊บนะ
นี่มัน
หนูไม่สงสารมันเหรอลูก
ผมก็รอต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะ เออ
คือสวยสดใสแท้ตอนนี้อยู่โรงเรียน เร็วไหม
ใจเย็นลูกใจเย็น
อาจารย์ฮานาโอกะ ไปอยู่ที่ไหนมาล่ะครับ
ใจเย็นเย็น
โทษทีโทษทีเผลอหลับที่สตูดิโอน่ะนานไปหน่อย
สตูดิโอเหรอครับ แล้วก็โทรไปตั้งหลายครั้งนะครับอาจารย์
โอ้โอ้โอ้พอได้ยินเสียงโทรศัพท์ฉันก็ตื่นแล้วล่ะ